สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมชื่อกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้า วิเคราะห์บอลกันแบบจัดเต็มนะ3คู่ชูชื่อในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ toonunited featuring กับเจ๊ดำทุกวัน ฝากและแอดใหม่ของเราด้วย@ตูน33นั่นเองนะฝากไปด้วยนะ@ตูน33นะจ๊ะ ไปเริ่มมาที่กัลโช่ เซเรียอา อิตาลีตี 2:45 นาทีโบโลญญ่าดวลกับโตริโน่นะโบโลญญ่าชนะ3เสมอ1แพ้1โตริโน่ชนะ2เสมอ1แพ้2ฟอร์มไม่ต่างกันเยอะ head to head โตริโน่ดีกว่าเล็กน้อยชนะ2เสมอ2แพ้โบโลญญ่าไป1เกมจากครั้งล่าสุดที่เจอกันตัวผู้เล่นครับโบโลญญ่าวันนี้ริคาโดคาลาฟิออรีลุยส์เฟอร์กูสันและกองหน้าอย่างโจชัวเซิร์กซี่นะส่วนโตริโน่ไปเยือนครับอเลซานโดรบวนจอโนอีวานอิลิชและดูวานซาปาตาคู่นี้โบโลญญ่าแค่ชนะทุกอย่างจบแฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอหูอื้อข้างหนึ่งซึ่งจะดำดูแล้วโอกาสที่จะเสมอมีสูงเลยบอลคู่นี้สูสีเหลือเกินเพราะนั้นมองทีมเยือนกันแล้วกันนะครับโตริโน่ ไปต่อกันที่ลาลิกาสเปนตี 3ตรงนะกิโรนาดวลกับแอธเลติกบิลเบานะครับกิโรนาชนะมา5เกมติดนะบิลเบาชนะ3เสมอ1แพ้1ฟอร์มต่างกันเล็กน้อย head to head กิโรนาก็ดีกว่าชนะ3แพ้บิลเบาไป2จาก5นัดล่าสุดที่เจอกันไม่เสมอกันนะจาก5เกมหลังสุดตัวผู้เล่นครับคิโรนาวันนี้เอริกกาเซียอเล็กกาเซียแล้วก็ซาวิโอส่วนบิลเบานะครับมีดานี่วิเวียนดานี่กาเซียแล้วก็นิโก้วิลเลียมส์คู่นี้กิโรนาแค่ชนะทุกอย่างจบแฟนๆยิ้มหวานเลยแต่ถ้าเสมอตัวชาไปซี่อีกหนึ่งซีดำดูแล้วโอกาสที่จะเสมอก็มีเพราะบิลเบาเองก็เล่นได้อย่างเหนียวแน่นแต่คิโรนาชั่วโมงนี้ในบ้านด้วยความมั่นใจด้วย1ประตูเบียดเบียดกับ3แต้มน่าจะพอไปไหวมองเจ้าถิ่นครับคิโรนา ปิดท้ายกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับตี 3ตรงนะฟูแล่มดวลกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สนะฟูแล่มชนะ1เสมอ1แพ้3วูฟชนะ2เสมอ2แพ้1ฟอร์มไม่ได้ต่างกันเยอะแต่ head to head 5เกมล่าสุดที่เจอกันวูฟชนะ3เสมอ2ไม่เคยแพ้ฟูแล่มเลยนะตัวผู้เล่นนะครับวันนี้ฟูแล่มทีมรีมอันเดรสเปเรล่าแล้วก็ราอูฮิมิเนสเจอทีมเก่าด้วยส่วนวูฟนะครับแม็กซ์คิวแมนมาริโอเลมิน่าแล้วก็ฮวางฮีชานคู่นี้ฟูแล่มบังคับชนะกี่ประตูก็ได้แฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอหูอื้อไปข้างหนึ่งซื้อดำดูแล้วบอลคู่นี้เนี่ยโอกาสเสมอสูงมากๆเผลอๆฟูแล่มแพ้คาบ้านด้วยซ้ำไปเพราะนั้นวันนี้มองทีเดียวนะครับวูฟ สรุป3ทีมจะนำความเป้าค่ำคืนวันจันทร์แบบนี้นะครับโตริโนกิโรนาและวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมันได้ทุกช่องทางเรา toonunited featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาคลำเป้ากันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ